นางก็ได้เอฟซี
อะไรล่ะ
นางเอา
ปลาแห้งครับ เอฟซี
นางแล้วไปนี่ไปโหลด
ปลาตัวนี้ปลายังแห้งครับ
จับไป
หนีบเกือบอยู่ได้บางหัน เอฟ ซี โมขาหนีบเกือบอยู่ล่ะ ไปยังไงล่ะ ถอยเข้ากลางบ่
ครับที่ครับเยี่ยม
ไพ่อยู่ข้างหน้า เอฟ ซี ไพ่ปลาครับนี่ ไพ่อยู่ข้างหน้าผมนี่
จะเป็นฟองฟอง
อืม แลนลงไปอู้ โอ้คุบบ่ทันเด็กเสีย เอฟ ซี ปลายังแห้งครับ
ใส่ว่าไม่ไงอ่ะมันมันอยู่นี่ ขอยืมหน่อย
น้องผู้เสาเล่นมันยางจับปลาพอเร็ว อู้อู้ ไปล่ะ
มองนั้นเลิกปะ
บอ อันนี้พ่อนั่งเอานี่มายืนเลยลูกย่าเข้ามานี่ ย่าเข้ามาไล่มัน
ไล่ไล่ไล่
ใช่ล่ะใช่ล่ะ แม่นตัวนี้บ่วะ
ไปดิ
บ่น่าแม่นนะปลาคนละตัว ตัวนี้บ่มันแห้ง ย่างเลาะเบิ่งลูกพ่อบ่
เจอแค่ไม่ เจอแค่ไม่พ่อ เจอแค่ไม่
ผมว่าปลามันใหญ่กว่าโอ้ยหลุดมือซ้ำเอฟซี
เร็ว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 
เอามัน
โอ้ยเกิดปลาหลุด เอาแม่ผู้
ฮะ
มา
ไปไหนพ่อ ตัวนี้ มองสำคัญ
ยังได้เอฟซี
กำแน่นๆ
นี่มันชั่ว โยนกันไปแล้ว ไปตามมึงปลามึงเอฟซีเฮ้ย
เกือบบ่ได้
เกือบสุดบ่ได้เอาหลวงพ่อหาต่อลูกมีปลาคอหน่อยตัวนึง
โอเค
เหยียบไปคอยเด้ออย่าไปเหยียบแห้งเด้อ ตีนแต่แหคอย อู้ยนี่ตัวใหญ่ลูกตัวใหญ่เห็นปะ สู้ยัง สู้ปลายัง หน่อยมาถ่ายพี่กันหน่อย ตัวใหญ่อยู่ในแหพี่
ใช่ใช่ใช่
เอ้าบ่เห็นปะ ยางยางรัดเพาะยางรัดเพาะทั้งนั้น ค่อยๆไป เออยินเชียร์ค่อยๆ สุนปะ เอาไปทางไหนปะ โอ้ยผมว่าแล้วเอฟซีมันเป็นตัวใหญ่ครับ
ไม่เห็นเลย
เห็นปะ
บอ
ปลาสองตัวเอฟซี นี่ดินี่สู้ยังสู้ยัง กินเหยียบบังเห็นยัง สู้ปลาวะ
เมื่อกี้อันมันดูดไปนิดนึงอ่ะ
เออนั่นละ
อันแบบออกปุ๊บปุ๊บได้สิแบบ
เออนั่นละลูกปลา ไปบังไปทางไหนแล้ว
เป็นไงวะ
พี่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 ลัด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 นะลัดนะ พี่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  พอยังพอยังเห็นยัง
ไหน
สู้ยัง พอไป
ทุแล้วทุแล้วทุแล้วมันจะมาดิ้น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 มึงเนี้ยแถวๆนี่แหละ
ใส่ใส่ โอ้ย
แถวๆเนี่ยพ่อ เนี่ยแถวๆตีนพวกน่ะเกี่ยมันดิ้นไป มันดิ้นมาได้แถวๆเนี่ย เห็นปะ
โอ้อันนี้ปลาหมอใหญ่ตัวลูก
อืม
ยัง ปลาหมอใหญ่
ประมาณนี้
ปลาคอแหม่
อีขี้นก
เห็นยังเห็นปลาค่อใหญ่ยัง
บอกเลย
โอ้ น้องผู้แหม่
เห็นแล้วอยู่ข้างเตียงข้างนี้
อู้นั่นนั่นนี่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 เห็นยัง
เฮ้ยเฮ้ยดิ้นไปแล้วดิ้นไปแล้วดิ้นไปแล้ว
ทางไหนลูก
มันเดินไป
โอ้ย
อ่ะ
พ่อสิกอดกอดมาได้โอ้ยสิคุบก็คุบมาได้ลัดลัด
ตั้งแขน
พ่อใหญ่เอฟซีรัดกับน้องผู้สองคนนี่ พ่อยังลูกย่าเข้ามา แล้วลงมาหนีเร็วหัน
นี่เหลืองพวกกันเห็นอยู่อะไรบึดบึดมา
เห็นยัง
นี่ป้านี่ป้านี่ป้า
ย่ายัง
นี่เนี่ยอีหลีอีหลี
ไปยัง อยู่ปะ
อยู่
ใส่
มันนอนลงเลย
ใส่โอ้ยไปแล้วไปแล้วใส่ใส่
นี่นี่นี่ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปทางพุ่นนะ
ย่า ยังหาตัว พอยัง
นี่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 
ใส่ใส่
น้ำก็เจ็บก็
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้พ่อตั้งหลักก่อน
เอาเหยียบก่อนลูก
อยู่ปะเหยียบหัวเหยียบหาง
น่าจะอยู่
เหยียบหนึ่งสองสามเหยียบซื่อ
เอาได้ตีนของพวกใกล้ๆตีนเดี๋ยวปะ
โอ้ยเหยียบหัวเลยตัวนี้ เก่งเก่งมึงพอจะปลาขึ้น
เอาได้ เอาเลย เดี๋ยวปะ
โอ้เอฟซีใหญ่กว่าทุกตัวครับ
ฮะ ฮะหนูพูดเป็นคนเห็น
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องผู้
เดี๋ยวปะเดี๋ยวปะ
เอาก็ลูกพอจะพันแห
ๆมันเลิกลูก
เอามาจับปลาไว้
มาตั้งพี่
จับปลาไว้ พอจะเอาปลาเข็งก่อน
เดี๋ยวปะ เดี๋ยวตัวมัด
หยิบอยู่พอ
จับแน่นๆจับ
บ่ต้องจับเนี่ยมันหรอกปลามันยอมแล้วอย่าเอาตีนมาเหยียบตรงนั้นไหม
จับแน่นๆเลย
อุ้ยดีพอด
ขากลางออกขากลางออกกำไว้ จับสองมือ
กำสองมือเลย
เอามือมาไหม
กับ
ส่วนเวงสีลูกส่วนกำแหไป
ยืนยืน
จับหัวทางพี่จับทางหัว
โอ้ตัวไกลเลยแม่
จับทางหัวเออโอเค
จับแน่นๆ
เดี๋ยวพอปลาเข็งก่อน
พ่อน้ำพ่ออดตีนหนีไปเลย
เออ
แม่ตัวโคตรใหญ่เลยขนาดหัวใหญ่เลย โคตรใหญ่อีหลีอ่ะเป็นๆอยู่เลย
ให้ละปลาเข็งหายแล้ว
ถ้าคอยไปเอาปลาเข็งเถอะ
เอาขึ้นเลยลูก
เอานี่ขึ้นก่อน
มึงพอเจ้าแหพันไว้อืม
มันไงแห้งแบบ มันคือโขดไงอ่ะ
ใหญ่แห้ง แมนแมนซ้ำของแง่ท่านใดไปเถียวก่อนเลย
แมน
ฝามันยอมแล้วเดี๋ยวมันสิตาย
เดี๋ยวสูงจัง มันไม่เดี๋ยวเขาสูง เสือสูงมา โดด อ้าวผมหาย ตาย โอ้ยยังอยู่ปะ ซอยหาปลากับผมครับ
อืม
นี่
น่าจะใหญ่กว่าหมูครับ เอฟ ซี ปลาตัวนี้
ไงกูมูอีหลีล่ะ ใช้พ่อบอกว่ามันเป็นปลาโคน้อย
ผู้จับตัวน้อย
ใช้พ่อบอกว่ามันเป็นปลาโคน้อย
ก็ดีเด้พ่อพ่อตัวนั้นเนาะพ่อนึกว่าตัวนั้นเนาะ จับสองมือคือพ่อนี่ จับมือสิลูก หาไปใส่กล้อง นี่ครับคนละตัวคนละไส้ครับ
ตอนนี้พูดเป็นคนนั่นเหยียบเห็น
เอ้ยคุณแนมกล้องสุดยอดไว้สิ ยังยังยังคือพอหันหน้าไปใส่กล้องสิยังคือพอ อะไรยังตัวน้ำ ยืนยังตัวน้ำ มือมือนี่ยังมาอีกลูก เออมือนี่เด้ขึ้นไปข้างหน้า นั่นละเนี่ยประชันกันครับเอฟซี สุดยอดเลยถ่ายรูปจะคู่เนี่ยเด้อแนมกล้องกับลูก สุดยอด
ไปมันลงน้ำเลย
เอาชนกันเถอะเอาชนกันเถอะเจ้าจะชนแห้งจะชนแห้งปลาจะตายยา
ไปมันลง
ยาชนยักชนยักอ่ะ เห็นไหมหน่อยพอ สรุปคลิป เอฟ ซี
ครับผม ก็คือว่าหลาย เอฟ ซี ก็มาเทสปลาในสาครับ ล่อคนไกลมาสงกรานต์พลา เอฟ ซี เออ บ่ว่าสิเป็นทางพ่อใหญ่หรือว่าสิเป็นทางน้องนุ่งล่ะครับ ผู้ใดกลับบ้านกลับซองมาสงกรานต์เดี๋ยวมาเจอกันครับ สาวพญาท่านนี่ละนี่ครับใส่ปลาสองตัวงามครับ เอฟ ซี สุดท้ายท้ายสุดครับฝาก เอฟ ซี แฟนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง เป็นกำลังใจให้ ทีมงานลำนำอีสานครับสุดท้ายท้ายสุดครับสวัสดีครับ